สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้มาพ้อกันกับช่องแม่อินน้องจีน่าอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งแม่อินได้หยัง แม่อินได้ส้มตำค่ะ กับตีนไก่ ผักกะสิมีผักกาดขาวกับผักกุยช่ายเนาะค่ะ อันผักแป้นบ้านเฮานั่นล่ะ บ้านพี่น้องเอิ้นผักหยังเนาะค่ะ แม่อินปลูก 3 ปีแล้วค่ะ ก็มีลูกชิ้นปลาแก้เผ็ดค่ะ มาค่ะ มากินกันเลย แม่อินกำลังอุ่นข้าวเหนียว ส้มตำกับผักขึ้นฉ่ายนี่เข้ากันเด้อค่ะ จักสิว่างใส่ แซ่บ โอ้ กินจั่งใดก็แซ่บแนวนั้น ส้มตำ ไผเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่อินแหน่เด้อค่ะ ขาไก่เปื่อยๆ อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
ลูกสาวก็กินตีนไก่ นางอยากกิน แซ่บครับ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน แม่อินไปเอาข้าวเหนียวกันค่ะ มาค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยค่ะ กับข้าวเหนียว บ่ได้กินหลายมื้อแล้วส้มตำ แม่อินคิดอยาก เฮ็ดงานมาเมื่อยๆก็คืออยากแนวเผ็ดๆคือสิแซ่บ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องเคยกินบ่ค่ะ ผักแป้นกับใบกุยช่ายกับส้มตำ เข้ากันอยู่เด้อค่ะ เส้นบักหุ่งก็กรอบแฮง มามาพี่น้องมากินนำกัน แซ่บบ่อีหล่า มาเบิ่งลูกสาวแม่อิน นางก็กินตีนไก่คือกันค่ะ นางเลาะกระดูกได้ดีคักพี่น้อง จีน่าสวัสดีค่ะป้าๆ น้าๆ ก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
โอ้ย มือก็เปื้อน หล่อนอันกระดูกไก่คักบ่ นางก็กิน นางก็มักกินตีนไก่ แม่อินก็เอาไปนึ่ง นึ่งมันเปื่อยๆ ใส่เกลือ นางก็มัก นางเป็นคนมักกินอาหารไทยอยู่แล้ว นางจ่มอยากกินแต่โดนละ แม่อินนั่นกำลังสั่งของออนไลน์ แม่อินฝากกดไลค์กดแชร์แม่อินแหน่เด้อค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ว่าแม่อินสิพาไปเฮ็ดหยังแหน่เนาะ แม่อินก็บ่มีหยังถ่ายหลายดอกพี่น้อง ก็ถ่ายทอดชีวิตแต่ละมื้อ เฮ็ดอิหยัง เดี๋ยวอากาศดีๆ แม่อินสิพาไปย่างบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศแถวๆ บ้านแม่อินอยู่เนี่ยค่ะ เมืองที่แม่อินอยู่นี่เป็นเมืองน้อยๆ ค่ะ ย่างประมาณ โอ้ย บ่ฮอดชั่วโมงดอกค่ะ รอบแถว มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน แซ่บ แซ่บมาก คักพี่น้องเอ้ย คิดฮอดบรรยากาศบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งยามเว็น โฮมพี่โฮมน้อง พี่น้องหลายๆ คน แซ่บ แม่อินละคิดฮอดบรรยากาศบ้านเฮา กินข้าวฮ่วมพานำพี่น้องหลายๆ คือมันมีความสุขหลายเนาะพี่น้อง
นั่น
อร่อยไหมคะ มันไม่เผ็ดมากเลย
ค่ะ
อร่อยค่ะ เผ็ด คลิปนี้แม่อินก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แม่อิน น้องอันช่องแม่อินน้องจีน่าแหน่เด้อค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะค่ะ คลิปนี้แม่อินไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย